สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูแดงทองทิพย์นะคะ วันนี้เราเรียนรู้กันอยู่ที่หน่วยครอบครัวสุขสันต์นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูแดงจะมาพูดถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะ เรามาดูความสัมพันธ์ในครอบครัวฝ่ายคุณพ่อก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวฝ่ายคุณพ่อก็จะมีคุณปู่ค่ะ ซึ่งเป็นพ่อของคุณพ่อนะคะ แล้วก็จะมีคุณย่าค่ะ เป็นแม่ของคุณพ่อค่ะ ต่อไปก็เป็นคุณลุงค่ะ เป็นพี่ชายของคุณพ่อ แล้วก็คุณป้าค่ะ เป็นพี่สาวของคุณพ่อ ต่อไปก็เป็นคุณอาค่ะ เป็นน้องชายของคุณพ่อนะคะ หรือว่าน้องสาวของคุณพ่อค่ะ ต่อมาเรามารู้จักความสัมพันธ์ในครอบครัวฝ่ายคุณแม่กันค่ะ จะมีคุณตานะคะ เป็นคุณพ่อของคุณแม่ค่ะ แล้วก็มีคุณยายค่ะ เป็นคุณแม่ของคุณแม่ค่ะ แล้วก็มีคุณลุง เป็นพี่ชายของคุณแม่ค่ะ มีคุณป้า เป็นพี่สาวของคุณแม่ แล้วก็มีคุณน้านะคะ เป็นน้องชายหรือน้องสาวของคุณแม่ค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักความสัมพันธ์ในครอบครัวไปแล้วนะคะ ต่อไปเด็กๆมาทำกิจกรรมกับคุณครูแดงเลยค่ะ
ค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือสเต็มเพื่อพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า 2 นะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 2 ค่ะ เปิดไปหน้าเดียวกับคุณครูแดงเลยนะคะค่ะ ในภาพนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆทดลองจับสิ่งของตามภาพว่าจะให้ความรู้สึกอะไร มาดูภาพแรกกันนะคะ เด็กผู้หญิงกำลังกอดตุ๊กตากระต่ายอยู่ค่ะ เด็กๆมาเขียนตามรอยปะก่อนนะคะ คำแรกก็คือ นุ่มค่ะคำที่สองก็คือ แข็งค่ะ เด็กๆคิดว่าตุ๊กตากระต่ายถ้าเด็กๆสัมผัสแล้วจะให้ความรู้สึกอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ให้ความรู้สึกนุ่ม เด็กๆก็กากบาททับคำว่านุ่มไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ ภาพข้างๆมีเด็กผู้หญิงกำลังสัมผัสกับกระดาษอยู่นะคะ ใต้ภาพก็จะมีคำว่า เรียบค่ะ เด็กเขียนตามรอยปะเลยนะคะ และก็จะมีคำว่าหยาบค่ะ เด็กเขียนตามรอยปะเลยนะคะ เด็กๆคิดว่า ถ้าเราสัมผัสกระดาษและเราจะรู้สึกยังไงคะ ถูกต้องค่ะ จะให้ความรู้สึกเรียบนะคะ เด็กๆก็กากบาทไปเลยค่ะ ตรงคำว่าเรียบนะคะ ต่อมาค่ะ ภาพด้านล่างค่ะ เป็นเด็กผู้ชายกำลังจับอะไรคะ สับปะรดอยู่เด็กๆดูนะคะ สับปะรดจะให้ความรู้สึกอย่างไรเมื่อเราจับหรือสัมผัสไป มีคำว่าหยาบค่ะ เด็กๆเขียนตามรอยปะเลยนะคะ แล้วก็คำว่าเรียบค่ะ เด็กๆคิดว่าเมื่อเด็กๆจับหรือสัมผัสสับปะรดแล้ว สับปะรดจะให้ความรู้สึกยังไงกับเราคะ เรียบหรือว่าหยาบคะ ถูกต้องค่ะ หยาบค่ะ เด็กๆก็กากบาททับคำว่าหยาบไปเลยค่ะ มาดูภาพสุดท้ายค่ะ เด็กผู้ชายกำลังถือก้อนหินอยู่ค่ะ เด็กๆคิดว่าก้อนหินจะให้ความรู้สึกอย่างไร มีคำว่าแข็ง เด็กๆเขียนตามรอยปะเลยนะคะ และคำว่านุ่มค่ะ เด็กๆคิดว่าเมื่อเด็กๆสัมผัสกับก้อนหินเด็กๆจะรู้สึกอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ จะรู้สึกแข็ง เด็กๆก็กากบาททับคำว่าแข็งไปเลยค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดคัดกอไก่ถึงฮอนกฮูกขึ้นมาค่ะ แล้วเด็กๆเปิดไปหน้าที่ 29 นะคะ ค่ะ หน้าที่ 29 นะคะลูก หน้าที่ 29 จะเป็นบอใบไม้นะคะ เด็กๆเปิดได้หรือยังคะ เด็กๆมาออกเสียงกับคุณครูแดงค่ะ บอใบไม้ทับถม อีกครั้งหนึ่งค่ะ บอใบไม้ทับถม ค่ะ แล้วเด็กๆมาดูวิธีเขียนบอใบไม้พร้อมกับคุณครูแดงเลยค่ะ เด็กๆดูที่เมาส์คุณครูแดงนะคะครูแดงชี้ไปที่หัวของบอใบไม้ค่ะ เด็กๆลากหัวบอใบไม้ให้เป็นวงกลมค่ะ แล้วลากลงมาด้านล่างนะคะ ลากลงมาด้านล่าง แล้วก็ลากไป ข้างหลังค่ะ แล้วก็ลากขึ้นไปด้านบนค่ะ เด็กเก่งมากค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ชี้ไปที่หัวค่ะ เด็กๆลากให้เป็นวงกลม แล้วเด็กๆก็ลากลงมาด้านล่างเลยค่ะ แล้วก็ลากไปด้านหลังค่ะ และก็ลากขึ้นไปด้านบนค่ะ ค่ะ เรามาเขียนบอใบไม้พร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆเขียนบอใบไม้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้เต็มแถวนะคะ เด็กๆพยายามอย่าให้บอใบไม้ออกนอกเส้นปะค่ะ เมื่อเด็กๆลากหมด บรรทัดแล้วเด็กๆก็มาเริ่มบรรทัดใหม่ค่ะ และขณะที่เด็กๆลากบอใบไม้ คุณครูแดงจะพาเด็กๆท่องคำคล้องจองบอใบไม้กันค่ะ บอเอ๋ยบอใบไม้ หัวออกเขียนง่าย ลากตรงลงไป ทำตัวเหลี่ยมใหญ่ เป็นบอใบไม้เอ่ย อีกครั้งหนึ่งค่ะ บอเอ๋ยบอใบไม้ หัวออกเขียนง่าย ลากตรงลงไป ทำตัวเหลี่ยมใหญ่ เป็นบอใบไม้เอ่ย อีกครั้งหนึ่งค่ะ บอเอ๋ยบอใบไม้ หัวออกเขียนง่าย ลากตรงลงไป ทำตัวเหลี่ยมใหญ่ เป็นบอใบไม้เอ่ย เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนบอใบไม้เสร็จ เด็กๆก็ระบายสีใบไม้ให้สวยงามเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำใบกิจกรรมกับคุณครูแดงแล้ว สนุกไหมคะ วันนี้เราทำหนังสือสเต็ม และก็ แบบฝึกคัดกอไก่ถึงฮอนกฮูกไปใช่ไหมคะ เด็กๆเก่งมากทุกคนเลยค่ะ ค่ะ ไว้พบกับคุณครูแดงใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ คุณครูก็ฝากให้เด็กๆดูแลตัวเองนะคะช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์โควิด -19 เด็กๆต้องป้องกันตัวเอง เวลาออกนอกบ้าน เด็กๆสวมใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือ แล้วก็เว้นระยะห่างค่ะ ไว้พบกับคุณครูแดงใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ